มันเหมือนไม่เล่นแบบเต็มที่อ่ะ
เอ้ยมันเอียงมันเอียงงั้นวะ
ดูดิ <laughs> ผมจะไปรู้ไอ้เหี้ย
ไอ้สัมปัญญา
เอ้ย
สัมปัญญาผีเข้าไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปชาคลิกใส่ดัมมี่เฉยโอ้ยเหี้ย
สัมปัญญาผีเข้าไอ้เหี้ยเฮ้ยเว็บ
แต่มันยามีเข้ากระแทกเลยคูเซน
เอ็กเสียเอ็กเสีย
ไอ้เหี้ยไปเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
เอ็กเสียพุ่งหาดัมมี่ไอ้เหี้ยเต็มหน้าเลย
ก็ยังหรือยังไม่ได้อัด แต่กูว่ามึงแอบอัดอยู่แน่เลยไอ้เหี้ยกูเดาก่อนเลย
ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยมึงอะมั่ว
เฮ้ย กูรู้มึงเป็นคนโกหกไม่เก่งหรอกมึงจะตอแหลไอ้เหี้ยกูรู้ กูดูหน้าด้านๆของมึงออกกู
เอ้ยไม่ได้ขนาดนั้นต้องหน่อย
เหี้ยมึงด้านไอ้สัตว์หนังหน้ามึงอะโคตรด้านเลยเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ดี
ด้านพอๆกับดินเลยไอ้เหี้ยหน้ามึงอะด้านพอๆกับดินหลังบ้านกูเลย
โคตรมั่วกูเท่ากระดาษทราย
เหี้ยกระดาษทรายเบอร์อะไรเบอร์พันหรอ ละเอียดเลยนะเว้ย
กูไม่รู้อะ
ละ
ขนาดเลย
กระดาษทรายเบอร์พันนี่ละเอียดมากนะแบบหรือว่าจะเอากระดาษทรายแบบหยาบอะหยาบแบบคูขาเลย
เอาโคตรหยาบไปเลย
หยาบก็คูขาไปเลยเหี้ยมีเศษหินด้วย
กูว่าไอ้นั่นมีไนติเกลเว้ย
เฮ้ยคิดไปเองเขามาด้วยกันด้วยนะ ไปไปกูรู้มึงอยากฆ่าเมียมึงเต็มแก่แล้ว <laughs> ไปฆ่าแทนฮัตเซเวโนอาหน่อยว่ายิงเปี้ยงยิงไอ้เหี้ยวิญญาณออกร่างเลย
มันจะฆ่ากูหรือกูจะฆ่ามัน
เฮ้ยตัวมึงโหดจะตายบุ๊กไอ้เหี้ยส่วนกูอ่ะไปขอยุ่งกับซีดเนี่ยซีดกับซีดไงโอ้เห็นไหม ส่วนมึงก็ใช้ counter attack กันเองอ่ะโอ้ <laughs> ผัวเมียตีกันเนี่ยกูจะได้ดูไล่ศึกผัวเมียตีกันเนี่ยแบบ กูรอดูเลยเหี้ยไอ้เหี้ยนอกใจกูเหรอไอ้เหี้ยเอาโล่ไปจุดจูจูจีกับหัวเหลือง
สักพักหนึ่งมึงเห็นกูบินลงไปแล้วก็ระเบิดเว้ย
ปัญญาอ่อน แล้วก็เธอไอ้เหี้ยไอ้ใบไอ้ใบแดกไม่ไม่พูดที่อะไรเลยมันไม่มีเสียงบ้าง
攻め込まれる前に出て、
เสียงใบแดกเกมไม่
少しでも有利な状況を。
โอ้โหกูโดนก่อนแล้ว
เออ โคคุเซนอา ไอจีน โอ้ยดัมมี่
จู่ๆกู แม่งเล่นกูใหญ่เลยพวกนี้อะ ไป
ก็มันกระแทกโล่ใส่กูเออมันคงฟ้าทูใส่กู กระแทกโล่กระแทกหน้ามึงอะ
โอ้
แปะ แปะ รีเกซี่ไอ้ความไวเป็นของปีศาจไอ้น้องดาวกระจายว้า
เฮ้ยไม่
รีเกซี่สองตัวเลยเหรอ
เฮ้ยมีสองตัวเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงนอกใจสองคนเลยเหรอไอ้พวก
กล้าเฮียอะไร
อ้าวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยฟุกไม่มีเบียร์สองคนไอ้เหี้ยไอ้คนหลายใจ ยิ้มโคตรหลายใจอ่ะ แทกโลกกับแทกหน้ามึงเออ
เฮ้ยกระปูไม่เว็บ
อะไรวะ
ปากกระปูมกู ปากกระปูมเว็บปากกระปูม
เหี้ยกระปู กับบักกระปอม
ปึ๊บ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหวิสัยเข้าหน้าเรียบร้อย
อันติต่อเลยสัตว์ตุ้งตุ้งตุ้งหมัดตะปูห้าสิบดอกรวดตูมแล้วกูก็ตายเออ อัดชิว ตอกหน้ามึงอ่ะ เฮ้ยกัน perfect guard อ่ะ
ก็ยังไม่ตายเกอ ขึ้นมาแล้วก็หายไปซะ
นี่ต้องเรียกไอจี ซาทูมอ่าอ่าจริงมันโอ้ยกูโดนระเบิดนิวเคลียร์มึง อาชิว
เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะเอ้ยเวฟนั่นมันตัวใหม่
ไปแม่ง โตแจกฟรีที่ หลังมึงอ่ะ โอ้ย โอ้ยแรงดีวะ
เป็นไงบ้างเวฟเป็นไงบ้างนิ่งเลยใช่ปะ
เออ แรงแรงดีนะ แต่ก็งานงานว่ะ แล้วบนบิดเคียอะไรนักหนาวะ มากูจะแสดงให้มึงเห็นไอ้ว่าแรงของจริงมันเป็นจังไฟ ลูดเดียวหายหมดกอง
เรียกมาแล้ว
ส่วนมึงเหรอ
เรียกมาแล้วเออ
เรียกมาแล้วก็ตายเลย มันใส่สัตว์เรียกมาแล้วก็ตายเลย เยี่ยมเจอพลังของพี่อัสลันมาม่ากูหน่อย โอ้ ที่ค่อนข้างจะหล่อเท่เลย
เอ้ย เอ้ยมันต้องเป็นมันต้องเป็นสารามใช่เหรอ
อัสลันสาลาเหี้ยกันเขื่อนนะ นี่ไม่ใช่กันดั้มมันจะเป็นไอ้เหี้ยกันดั้ม พังเขื่อนไอ้
ดู YouTube อ่ะ
เหี้ยไอ้สัตว์ยูทูบเปิดไอ้เหี้ยซับไทยไม่โคตรอนาถเลย
เปิด ดู YouTube แล้วกด
เปิดเสียง
กดแปลภาษา
มัน ไอ้เหี้ยเปิดเปิดแปลภาษาแบบภาษาไทยอัตโนมัติด้วยนะไอ้เหี้ยแปลไปโคตรมั่วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอัสลันเลยไอ้กีฬาไอ้เหี้ย แล้วชื่อเต็มอัสลันสาลายแล้ว ไอ้เหี้ยก็ต้องดูโอ้กูเป็นไอ้เหี้ยก็ต้องท้าดวลเลยวะ โอ้ยแปลได้สุดยอดมากเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยเสียงเสียงไทยอยู่แล้วนะแต่ก็ก็แปลไทยอีกทีนึง
เฮ้ยแต่แต่ของแต่ให้ไปดูของไอ้กันดั้มอินโฟนะเว้ย กูบอกโอ้นี่เขาไม่ได้จ่ายนะไม่ได้พูดเอาเอง เขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่ายไม่ได้ไม่มีสปอนเซอร์เขาก็จะถ้ามึงไปดูนะเว้ยพวกมึงแล้วมันมันมันมีภาคไทยมันมีแต่ซับไอ้เหี้ยญี่ปุ่นมันมีแต่ซับพวกอังกฤษเว้ยแต่มันไม่เอาซับไทยเข้ามาไอ้เหี้ยมันเป็นเสียงภาคญี่ปุ่นเว้ยแต่มันไม่เอาซับไทยอ่ะแต่กูไปแปลมันมันมีแบบระบบแปลอัตโนมัติเว้ย เข้าใจใช่ไหมที่แบบ
เออ
ไอ official ไม่ได้เอาใส่ด้วยอ่ะอันนั้นเป็นแปลแบบโอ้ไอ้เหี้ย Google Translate แปลเองเลยเหี้ยตั้งแต่กูไปแปลแบบนั้นแบบเป็นภาษาไทยอ่ะ
เว็บ เว็บ
ฮะ
เพื่อนหลังไซฟีดอมไว้คนขับไซฟีดอมไว้เฮียมึงดูชื่อไซฟีดอมมึงดูหุ่นเด็
นี่เอ้ยนี่สไตล์ฟรีดอมรุ่นใหม่แล้ววะ สไตล์ฟรีดอมแบบ full burst เต็มตัว สมแล้วที่เป็นซุปเปอร์ดรากูน <laughs> เนี่ยแหละพวกนี้ไม่ได้เรียกว่าบิดแล้วนะเขาเรียกว่าซุปเปอร์ดรากูนของแท้เว้ย
ซูเปอร์ฟูดากูนะเด้
ซุปเปอร์ดรากูนมีมีโล่ด้วยเป็นไงไอ้เหี้ยโอ้การป้องกันได้สมบูรณ์แบบ แล้วเกมนี้กูน่าจะแหลกแน่ๆชัวร์เลยไอ้เหี้ยเกมนี้น่าจะกระตุกแบบชิบหายไว้บอด
อาจจะนิ่งก็ได้
โอเค กูโอเคตัวนั้นกูยกให้มึงเลย
เกมนี้
กูขออีกตัวหนึ่งแล้วกัน
เกมนี้อาจจะนิ่งอะ
กูจะไปเล่นอิม โอ้ยเลือดธรรมดายกเว้นอิมพอลนะ
ไม่ทำไมอิมพอลไม่เดินอ๋อเดินแล้วเว้ย
โอ้ยเหี้ยแรงจังวะไอ้สัตว์ โอ้ยอุ้ยแรงแรง
เฮ้ยกลางมุ้งก่อนไอ้เหี้ย
โคคุเซน โคคุเซน
เฮ้ยทำไม
เจอพลัง
ทำไมซัมยามันไม่ทำอะไรเลยวะ แปลกๆอะ
มันเล่นสองเครื่องไม่ได้ไม่กูรู้สึกเหมือนมันเล่นสองเครื่องเลยวะ โอ้ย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 มีสายมีสายหัวขวด
เล่นสองเครื่องอะ
โคคุ
สองเครื่องในเวลาเดียวกันเนอะ
โคคุเซน ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่มันเล่นหยอกแย่มากเลยอ่ะมันเหมือนไม่เล่นแบบเต็มที่อ่ะ
เอ้ยมันเอียงมันเอียงงั้นวะ
ดูดิ <laughs> ผมจะไปรู้ไอ้เหี้ย
ไอ้สัมปัญญา
เอ้ย
สัมปัญญาผีเข้าไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปชาคิกใส่ดัมมี่เฉยโอ้ยเหี้ย
สัมปัญญาผีเข้าไอ้เหี้ยเฮ้ยเว็บ
แต่มันยาหมีเข้า ผีปอบเข้าสิง
โยก
อยู่ๆก็โยกแบบไม่รู้ตัว
โอ้ ช่วยกูด้วยเว็บช่วยกูด้วยอ๋อ
ช่วยเหี้ยอะไรกูกูตายแล้ว
อ๋อ
เหี้ย คีรา เจอพลังอัสลันกู นี่ก็เลิกยิงจะได้สัตว์ยิงอยู่กูอยู่นั่นแหละ
ไอ้ สัมปัญญาผีเข้า
เหี้ยผีปอบเข้าสิง
หมุน หมุนหนอหมุนหนอ
ฮ่า แล้วนี่ยิงเหี้ยอะไรหนาวกูรำคาญโว้ย
มันทำยังไงวะอย่างนี้เหรอ มันมันต้องนอนยิงอ่ะไม่รู้ทำไงวะ
ใช่ นอนยิงมันไม่เหมือนไอ้มันไม่ใช่เคโรดิมอะเคโรดิมที่มันยิงเอี้ยวตัวยิงได้เว้ย เย้ยเฉียแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยฟุกแม่งทำไม่ได้อันตีเฉยตายปะเนี่ยอุ้ยเหี้ยโคตรแรงไอ้สัตว์
เอาเฮียกดผิดว่ะเว็บโทษดีบ๊ายบายลาก่อน
โดนเหี้ยเข้าโตกู ตัวเหี้ยอะไรบัสเตอร์กันดั้ม
เออบัสเตอร์บัสเตอร์ห้าดาวเปล่า
ช่า ไม่ไม่ใช่เหี้ยอาร์ไอ้สัตว์ แต่มันก็มีส่วนนะเลือดหกพันอย่างเงี้ยเหี้ยน่าเกลียดอยู่นะ
โอ้ยโอ้ยวิงโอ้ยวิง <laughs> วิงเว็บวิง
อุ้ยอุ้ยโอ้โห อุ้ยเหี้ยแรงแรง แรงอุ้ย โอ้ยแรงมากไอ้สัตว์โคตรแรงเลย เอ้าทำไมบีมกูไม่ออกวะ
โอ้
เอ๊ะทำไมบีมกูไม่ออก อย่ามายุ่งกับกูไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยลูกซองไอ้สัตว์ ผมไม่ทรายผมไม่ทรายโปรยปลายระเบิดเข้าหัวแม่ง ไอ้เหี้ย
โอ้กูจะได้วิ่งอยู่แล้วเว้ยไม่น่ารีบฆ่ามันเลย
เออ กูกูชิงฆ่าก่อนเลย เดี๋ยวเจอพลังของ เอ้ย <laughs> เปิด
ทางอะไรนะ
แล้วก็บังกู เออพลังไอเออนั่นแหละ <laughs> ที่บังกูหมดเลยสัตว์เลยจะตีไอ้เหี้ย
戦いは。
เหี้ยแม่งบังกูหมดเลยสัตว์
มิดเลย
เหี้ยแต่กูหาไอ้ช็อตเมื่อกี้ว่าเหี้ยสมบัติญาผีเข้าไอ้ชักกระตุกไอ้สัตว์
แต่มาชาพี่เขาไม่เอียงไปเอียงมา
อยู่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 ก็ไม่เป็นของจริงอยู่อยู่ระบบก็รวนไอ้เหี้ย
มันไอ้นี่เว้ยกูอยู่บนฟ้าไงแล้วมึงก็พุ่งไปหามันใช่ไหม
เออ
แต่ว่ากูอยู่ในจอพอดีมั้งมันก็เลยแบบว่าน่าจะน่าจะยิงคู่อ่ะแบบกดยิงคู่แหละไอ้เหี้ย
อยู่อยู่อยู่ก็มีคนลวน สมองรุนอยู่ๆสมองก็ลวนบอก มีฮาโร่สองตัวแล้วแย่งแย่งแย่งกันทำเหรอ
อาโลสองตัวใช้กันจบ
ฮาโร่สองตัวเหี้ยไม่เป็นตัวของตัวเองเหี้ยต้องการจะแบ่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยล็อกออนบอกว่าแบ่งหน้าที่กันนะคนหนึ่งล็อกเป้าอีกคนหนึ่งยิงไม่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฮาโร่ฮาโร่เถียงกัน ฮาโร่เถียงกันเองไอ้เหี้ย
แต่มันยาผีเข้า
เหี้ยอยู่ๆก็ผีวิญญาณตายของแบบวิ่งเข้าไปใส่ไอ้นี่ไง ไอ้เหี้ยผียานิ้วอ่ะ
พี่อาดู
อันนี้เข้า ยานิ้วเข้าสิงตะวันยาตะวันยาโลแต่
ไอ้เหี้ยไม่ไม่เยี่ยมไม่
ไอ้เหี้ย
ไม่มีสมาธิเล่นเลย
อีเราออกนะอานิ้วนะเธอจะทำอะไรล่ะเออจะกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่ไงล่ะไม่นะอานิ้ว
ไม่เว้ย เออเว็บเว็บผีอาร์นิวไอ้อาร์นิวยิงกูส่วนไอ้เหี้ยสมมติไอ้ล็อกออนจะยิงมึงไอ้เหี้ยยิงไม่ถูกไอ้เหี้ย
ยิงไม่ถูกฮาโร่ไม่ฮาโร่จอฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ประมวลผลไม่สำเร็จ เหี้ยสมละลายเหี้ยที่มึงไอ้เหี้ยรักเดียวใจเดียว แต่มึงก็รักเดียวใจเดียวเกินไอ้สัตว์
แล้วมันยาผีเข้าไอ้เหี้ย
勝敗を決めるのはスピードです。敵の増援に包囲される前しかません。
แทกโลอ้าว โอ้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้เจแก ตาเจกันเหรอโคคุเส้น เจอพลังช็อตกูเลย โคคุเซนเอามันไม่ช็อตเหรอ เอามันช็อตนี่แต่มันมึงยิงมันล้มก่อนนี่ใช่ไหม
เอออ้ออ้อ
กระแทกเลยโคคุเซน
เอ็กเดียเอ็กเดีย
เอ็กเซียไปเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
เอ็กเดียพุ่งหาดัมมี่ไอ้เหี้ยเต็มหน้าเลย
เฮ้ยตีตีเลยเออเออเออเร็วเร็วหลังมึงอะเมียมึงมาแล้วน่ะ แล้วเมียมันเออเอาเอาเอาอยู่ๆเมียก็ออฟไลน์
อ้ออ้อ โอ
อ๋อ้เหี้ยเมียออฟไลน์ เมียอ่ะ โจโจ
อยากทำได้วะไอ้เหี้ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไง ทำได้แค่ข้างเดียวเว้ย
จะกระตุกมันมีคนจะกระตุก เฮ้ย จะโอ้ยเหี้ยเต็มหลังเลย เรกาซี่อ้อ เรกาซี่ มึงจะให้โลกกูทำไมกูจะตายหาอยู่แล้ว โอ้ย ไอ้เหี้ยมึงโคตรทรมานกูเลยมึงไอ้สัสเอ้ย
เขาเรียกการยื้อเว้ย
แจ๋ละ นี่กูจะกูจะตายก็ไม่ให้กูตายอย่างสงบไอ้เหี้ย ที่ชอบให้กูตายแบบทรมานไอ้สัตว์ได้เลย เออแบนล็อกแล้วทำอะไรของนายน่ะเดี๋ยวพลังแบนล็อกกูเฮ้ย เซเวียชาวเซเวีย เหี้ยเอ็กเมนไอ้สัตว์
ไม่เกี่ยวเหี้ยกันเลย
เหี้ย เหี้ย
お前の鈍さは筋金入りだな。
อืมเหี้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เหี้ยโปรดิวเซอร์เอ็กกู เหี้ยยุงยุงม่วง
เวฟฟรีดอม
โปรดิวเซอร์เอ็กกำลังใช้พลังจิต
เวฟฟรีดอม
ฟรีดอมตัวใหม่ซะด้วย เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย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 อ่าเรียบร้อย
ระวังเอ้ย ไอ้พวกมึงระวังระวังโดนวันด้าหักคอนะ เป็นชาวเซเวีย
มันเกี่ยวอะไรกันวะ
ไม่รู้กูพูดไปเรื่อยแหละเอาเคี้ยวว่าวแดกเอาเวเลยอ้าวเหี้ยต่อต่อเอามั่วมั่วมั่วเอากูเนี่ยมั่วเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
นี่กูทำได้แล้วข้างนึงเหลือข้างนึง
อืม ชักกระตุกเหรอ
นี่เฮ้ยได้แล้วสองข้างเว้ย
เหี้ยชักกระตุกเฮ้ยเหี้ยแหละ อย่าปากกลางอ่ะอย่าปากกลางหลังมึงอ่ะ
เฮ้ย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  มันเอาน้องอ่อนมาสู้กูเว็บ
ล็อกออนล่างไงแล้วน่ะ
ลังแรกเลยอืม
เอ้ยล็อกออนคนพี่เอาพี่กับน้องตีกันเลยเอ้ยน่าสนใจคู่ใหม่ แต่กูว่ากูคงฆ่าไอ้ที่นี่ตายหาก่อนแล้วล่ะลาก่อนนะ
<laughs>
ตีกาเลยเออ แล้วยี่แล้วฟันเดลยังค้างอยู่เลยสัตว์ เยี่ยเยี่ยการกล้วยเนาะอืม
เออทำไงวะอยากอยากทำแบบมันนะ
มัน จะกระตกไอ้เหี้ย อยู่ๆก็ไปเป็นตัวเป็นตัวอยู่ๆก็ไปเป็นตัวของตัวเอง สงสัยระบบ feedback ข้อมูลแรงจัดไอ้เหี้ยสมองรวนเลย
ต่อระบบยานแปดเหรอ
เออเหี้ยไอ้เหี้ย ดันเต้น่าจะเอามาท่อไปไหนอ่ะผมก็จะไปส่งให้มิคาสกิอ่ะ อย่านะดันเต้ ข้อมูลข้อมูลเยอะขนาดนั้นรับไม่ไหวหรอกไม่รอก็ไม่รู้หรอก
และที่สำคัญคือไม่ใช่ล้างแรงด้วย
เหี้ยด้วย feedback ข้อมูลแรงจัดดันเต้กูเลือดกำเดาไหลเลยเหี้ย แล้วคุณมิคาสกิเขารับเขาเขารับไปได้ไงอ่ะ แล้วสมองมันไม่มีเหี้ยเลยเลย สมองไม่มีแต่ความว่างเปล่าไอ้เหี้ยในตู้ในหัวมันน่ะมีแต่ออก้าเดียวแหละไอ้เหี้ยในหัวมันน่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเจอของจริงแล้วอุ้ย
อุ้ย อุ้ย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 
อาจจะนิ่งอ่ะ
อุ้ย
อาจจะนิ่งก็ได้นะเว็บตอนเนี้ย
คำ คำพูดนั้นกูขอคืนให้มึงแล้วกัน กูน่าจะแดกเลดเฟรมมันอยู่อะเกมนี้ ว่าตัวกูก็แรงพอสมควร
เว็บล็อกหนเข้าไว้
มึงน่าจะปั้น มึงน่าจะปั้นมึงน่าจะเอาตัวนี้มาเล่นนะปั้นแบบสี่ดาวแล้วก็มาเล่นนะตัวเนี้ยสนุกอยู่นะ ถ้ามึงกดขั้นสามมันยิงหนกเข้าไปนี้ต่อยแรงไอ้เหี้ยมีท่าโคคุเซนด้วยพวก <laughs> โคคุเซนแบบไม่ได้โคคุเซนแบบวิ่งเข้าไปต่อยเขานะไอ้เหี้ยแบบโคคุเซนแบบจับล็อกจับล็อกแล้วต่อยหน้า
โอ้ น่าลองนะเดี๋ยวค่อยลองแล้วกัน
น่าลอง ร่างแต่ต้องเป็นร่างสองนะร่างร่างปีกมันมันใช้ไม่ได้โคคุเซน กูชอบอติแล้วละอติแบบไอ้เหี้ยเอาเอาตะขอจับขึงแล้วก็ต่อยรัวๆไอ้เหี้ยเหมือนโคกุเซนหลายดอกอะพวกโคกุเซนสี่ดอกอะ
โอ้เซนดู
สี่ครั้ง โคกุเซนสี่ครั้ง แต่ภาคไทยมันบอกว่าประกายทมิฬไอ้เหี้ยใช่แล้วว่ะ
ก็เอางั้น
เหี้ย
มันก็ก็ก็เอางั้นได้อยู่นะแต่ก็เอาเถอะไอ้เหี้ยเขาแปลมากันก็เอางั้นอะ
勝敗を決めるのはスピード。
เฮ้ยหน้าแดงอยู่
敵の増援に包囲される前に行きます。
ล่องหนเลยเต็มตัวรอช็อตนะ
เฮ้ยทำไมมันเล่นกูอะ
เรียบร้อยเงินเงินเงิน อืม
โอ้โหเล่นตกเอ้ยกูโดนเล่นบ่อยจังวะ
มาแล้วโอ้ยเต็มหลังกูเลย
กลางมุ้ง
เฮ้ย
โอ้โอ้
มึงคิดว่ามีโล่แล้วมึงคิดว่าฟรีเอาตีนเหรอ
เว้ยมันกลางแล้วโอ้
กลางแล้วไงอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวกูหายตัวก่อน
กลางแล้วไงโอ้ไม่กูโดนคนเดียวเลยวะเนี่ย อ่ะกูให้
หายตัว
โอ้
ช็อตช็อตกันให้หมด
มาดิสัมปัญญาเออ
อ่ะ
สัมปัญญาสัมปัญญาดีกว่า
ทิว ทะลุไปเลย เฮ้ยตะวันยากับตะวันยาวะตึกตะวันยาตีกันแล้วเป็นตัวเหี้ย
มีคนขับเปล่า
โอ้ยไม่ไม่จะพูด
全力で狙い。お前の鈍さは筋金入りだな。
เอ้ยได้ตีเกลจริงด้วยกูว่าแล้วโอ้
โอ้ยยีกระตุก ตกขี้อะไรวะเนี่ย โอ้ยยีกระตุกอะไรวะ
ไอตีเกลไงเว็บถามแปลก
เดี๋ยวรอมันช็อตก่อนรอมันช็อต เรียบร้อยแดกมาเลยปุ๊บ
ๆแดกแล้ว
เฮ้ยมันตีสวน
ไม่โดนไม่โดน
มันตั้งใจมันมันจะเก็บกูละมันจะเก็บกูละตัวกูน่ารำคาญละโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย สไตล์ สไตล์ฟรีดอม
อีดอม
ใช่ตัวคุมหน้ามันคล้ายกับเราเว็บ
โอ้ยเฮียได้ไงกูมาทางไหนทำกูไปสวรรค์แล้ว
ไปแล้วเหลือกูแล้วสินะ
ฟรีดอม ชอบขอโล่หน่อยขอโล่หน่อย
โอ้ ไม่มีไม่มีให้ไม่ได้ให้ไม่ได้ โชคดีนะ
โอ๊ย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  ต้องเก็บอาร์ติเกลก่อน โจมันอัพปรี
เรียบร้อยกูบินไปเลย
ตายหนึ่ง ส่วนมึง ตัวที่สอง โอ๊ยโอ๊ย แหมเมเทียรีฟออฟกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเซต้าเว็บ เซต้าเซต้ากลางบิดโอ้
ตัวใหม่หรือตัวเก่าวะ ตัวใหม่เหรอ กลางบิดเฮียอะไรวะคุณเทพาตัวไหนกลางบิดไว้เฮียเรียบร้อยตายค่ะ
เออช่างมันเถอะ เฮ้ยเซต้าเปิดตีแล้วดูดิดูดิ
แล้วไงอ่ะ ก็เปิดตี อย่ามายุ่งอ่ะโอ้ย ไอ้ฟุกปล่อยป้อมใส่มัน
โอ้โหไม่ทันยังเสียบ้องเลย
งั้นกูขอนี่ละกัน อืมคมดาบสุดท้ายตายตุ้มยัดเข้โคตรสวย
เรียบร้อยไปแล้ว
ระเบิดอติสุดท้ายพอดีแหม กูนี่เชื่อถือมันก็จริงๆเลยแสนหรอก ลูกรักกูเองแหละไอ้เหี้ย